เดี๋ยววันนี้เราจะมาคั่วพริกนะครับ โดยที่ไม่ให้มีกลิ่นฉุนและจาม เคล็ดไม่ลับนะครับ ใส่เกลือลงไป มีสองวิธีนะฮะใช้น้ำมันพืชก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใส่พริกลงไปเลยครับ คั่วต่อนะครับคั่วเลย เริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะครับ สีเริ่มสวยแล้วนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ